เป็น อะไรเนี่ย
เครื่องยืดเส้นขาระบบไฟฟ้าครับ
เครื่องยืดเส้นขาระบบไฟฟ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงลองดูเลยว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะมีส่วนประกอบอะไรบ้างแนะนำเนี่ย
ก็จะมีด้านบนนะครับก็จะเป็นไม้อัดผสานนะครับ
เป็นไม้อัด
ใช้เพื่อความแข็งแรงครับ
อ่า
ส่วนด้านตัวเครื่องนี้เป็นไม้พาเลทครับใช้เพื่อความเบาครับผม
อ๋อ
ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นชุดถ่านครับแล้วก็
มีถ่านอยู่ตรงนี้นี่ถ่าน
ครับผมชนิดลิเธียมฟอสเฟตครับ
อะไรนะลิเธียม
ฟอสเฟต
ฟอสเฟตโอเค
ครับผมแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นชุดแม่แรงยกรถนะครับ
แม่แรงจะลดออกมา
สามารถยก น้ำหนักได้ 1.5 ตันนะครับผม
อ๋อใช้โอ้โหนี่ยกได้เยอะเลยนะ
ครับผม
โอเค
เผื่อกันคนน้ำหนักเยอะอะไรประมาณนี้
คือแม่แรง
ครับผมแล้วก็มีแผ่นเหล็กรองด้านหลัง
ไม่ไหนนะเปิดอีกได้ไหมได้แค่นี้
กัน เนี่ยครับ
อ๋อเป็นแผ่นเหล็กทำไมต้องติดแผ่นเหล็กเพื่อ
เพื่อความแข็งแรงครับเพื่อรองรับน้ำหนักที่มันเยอะ
อ๋อ
สมมุติว่าคนอ้วนน้ำหนัก100 200 โลมายืนเงี้ยครับ
อ่า
ไม้จะไม่แตก
อ๋อกันไม้แตก
ใช่ครับ
มีเหล็ก
กันเกลียวของแม่แรงที่จะจิ้มด้านหลังเกลียวด้วยครับนี่มันจะจิ้ม
อ๋อจะจิ้มบ่อยๆก็อาจจะนั่นได้โอเค
ใช่ครับเพราะอะไร
ใช่ครับ
ยังไงต่อมีแม่แรงมีถ่านมี
แล้วก็มี
เหล็กอันนี้คือ
ข้างในนี้นะครับก็จะมีชุดชาร์จนะครับ
ชุดชาร์จ
แล้วก็
ใช่ครับจะเป็นชุดชาร์จแบต
เป็นชุด สวิตช์ on off ปิดเปิดครับแล้วก็ มีจอ
อ่า
LCD บ
อ่า
อกแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
มีไฟสถานะบอก
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
อะไรนะ
มาตรวัดองศาแบบดิจิตอลนะครับ
อ๋อนี่วัดองศาเลย
ตรง ครับผม
อุณหภูมิ
วัด
ใช่ครับระดับครับ
องศาระดับองศาครับ
อ๋อองศาของอันนี้อ๋อ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม
อืม
อันนี้ก็จะมีรีโมทปรับขึ้นปรับลง ตามความต้องการ
ลองดูของจริงได้ไหมใครขึ้นให้ครูดูคนนะ ดูว่าใช้ได้จริงป่ะ
ได้จริงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปรับลงนะครับ แบบถ้าแบบ สมัยเก่าอะครับเขาก็จะใช้เป็นไม้เลื่อนนะครับ
อืม
ไม้เลื่อนปรับระดับได้3ระดับอะครับ
เอาสมัยก่อนนะ
ครับผมแล้วทีนี้ มันยุ่งยากครับเลยต้องลงมาปรับอะไรอีกแต่ทีนี้ด้วยยุคสมัยก็เลยเอาในระบบอิเล็กทรอนิกส์มาเกี่ยวข้องด้วย
อืม เอาตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นเลย
อย่างนี้ก็ขึ้นนะครับแล้วก็กดปรับระดับ
อ๋อตอนนี้เรากดรีโมทอยู่ตอนนี้นี่กดรีโมทอยู่ครับนี่ขึ้นแล้ว
ครับผม เนี่ยครับแบบเก่า
จะเป็นแบบเก่าครับผม
อ๋อแผ่นเก่าใช่ใช่โอเค
ใช่ครับ อันนี้เราก็ปรับจนกว่าเส้นเราจะตึงครับพอตึงก็ยิงเอาแล้วปรับขึ้นได้ครับ ครับก็จะประมาณนี้ก็ยืนค้างไว้3-5 นาทีครับ
อ๋อ
หรือว่าจะยืนสักนาทีนึงก็ได้ครับแล้วแต่
แล้วทีนี้ ความเร็วนี้เร่งไม่ได้ได้ speed เดียว
ครับ
ได้แค่ speed ครับ
มันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดครับ
อ๋อ
จะไม่แบบพูด
ขึ้นไวไม่ได้นะเดี๋ยวอันตราย
ใช่ครับอันนี้พอ ยืดเสร็จก็ กดลงเพื่อเป็นการคลายเส้นครับผม
คลายเส้นอ๋อโอเค
ตอนแรกก็จะเป็น
โอเค ของเราอยู่แผนกอะไรเนี่ย
แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับผม
อิเล็กทรอนิกส์แล้วถ้ามีคนสนใจจะซื้อนี่ขายเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้ยังทำขึ้นมาทดลองอยู่เลยครับ
อ๋อ
ทดลองเอายังไม่ได้ทำขาย
ใช่ครับ ยังไม่ได้ทำขายครับ
ยังครับ
สมมติว่ามีคนมาชอบเกิด
โอ้ต้นทุนอยู่ที่1,500 บาทครับ
อ๋อ1,500
ใช่ครับ
ก็ราคาขายยังไม่ได้ตั้งไว้
ยังไม่ได้ตั้ง
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม ครับ
ก็อยู่แผนกอะไรที่
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัย
เทคนิคมวกเหล็กครับผม
เหล็กครับ
เทคนิคเหล็กโอเคขอบคุณมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ